ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้ โอ้โห ไพ่การเงินขึ้นมาเต็มเลยนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงิน ใครคิดเรื่องบ้าน อยากจะซื้อที่ ซื้อบ้านนะคะ ช่วงนี้สำเร็จนะคะ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนกำลังคิดที่จะเก็บเงินอยู่นะคะ คุณมีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องกลุ้มใจไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรื่องบ้าน เรื่องเงินนะคะ หลาย ๆ คนคิดอยากจะซื้อบ้านใหม่นะคะ อยากจะย้ายบ้านใหม่ หรือหลาย ๆ คนอยากจะขายบ้านนะคะ ในช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีจะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ โชคลาภเด่นมากนะคะ จะบอกว่าเปิดมานะคะ4ใบเป็นไพ่เงินหมดเลยนะคะ ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ คุณจะมีโชคนะคะ โชคลาภค่อนข้างดีนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 941 นะคะ แล้วก็ 10 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ